สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คลิปนี้จะพามาดูอัปเดต ต้นไผ่ซางหม่นที่ปลูกไว้แล้วก็พยุงเวียดนามนะครับ ดูควบคู่กันไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะครับที่ปลูกไว้ เราได้เอาลำแก่นะครับเนี่ยมาปลูก ลำแก่ตอนแรกคิดว่าจะตายแล้วนะครับ แล้วก็ ปลูกไป2 ปีแทงนี่มา1ลำ แล้วก็ แทงนี่อีกมาอีก1ลำโอ้โหถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่าน คุ้มค่ากับการรอคอย ดีนะครับทีแรกว่าจะถอนทิ้งแล้ว ก็รอคอยมามันก็โอเคนะครับสวยงามสำหรับไผ่ซางหม่น ตัวนี้เป็นพยุง เวียดนามเนี่ย ก็อยู่ในดงของ ไม้กระถิน ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ หวังว่าคงจะรอด นี่อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นพยุง เวียดนาม ก็แทง ไปทางนู้นแล้ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คงจะมาตัดแล้วก็แต่งกิ่ง โอ้ยกิ่งฉีกด้วย โอ้โหไม่ได้เตรียมมีดมา ก็คงจะต้องตัดฝั่งนี้ทิ้งไปนะครับที่มันฉีก ตรงนี้ก็เป็นไผ่ซางหม่นอีกต้นหนึ่ง ตรงนี้เป็นต้นแม่นี่ต้นแม่ที่ผมขุดมาปลูก แล้วก็ แทงนี้มานะครับปีที่หนึ่งแทงนี้ แล้วก็ปีเนี้ยแทงตัวนี้มา แล้วก็ แทงตัวนี้มาก่อน ตัวนี้มาก่อน หรือเปล่า ตัวนี้มาก่อน ตัวนี้มาก่อนแล้วก็นี่แทงมาใหม่ แทงมาใหม่ สวยนะครับ นี่ เดี๋ยวได้ขยายพันธุ์กันได้โอเค อึ๊บหันมาด้านหนึ่งนี่ พยุงเวียดนามนะครับกำลังสวย เดี๋ยวต้องดูว่าแล้งนี้ระบบรากจะเป็นยังไงระบบน้ำจะเป็นยังไง นี่นะครับต้นนี้ก็ แทงมา สองต้น ต้นนี้จะช้ากว่าเพื่อน ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวมันปีหน้าก็คงจะเยอะกว่านี้ นี่พยุงเวียดนามอีกต้นหนึ่งนะครับ พยุงเวียดนามสวยนะครับ ต้น งิ้ว ลักษณะเหมือนคล้ายๆงิ้วนะครับเนี่ย หรืออะไรไม่รู้แต่ว่าต้นนี้ผมไม่ได้ปลูกนะครับเกิดเอง ดูมะค่าแต้นะครับเนี่ย มะค่าแต้เนี่ยเอามาปลูกมะค่าแต้จะโตช้ามาก แล้วต้นนู้นนะครับพยุงไหหลำนะตรงนั้นน่าจะเป็นไหหลำ แล้วก็มีต้น กระทิ ยูคาลิปตัสนะครับขาวๆเนี่ย ใกล้ๆกันก็ลองดูนะครับ ว่าจะมาขุด เสาปูนออกก็ไม่ได้ขุด เนี่ยต้นสวยนะครับสวย ถือว่าสวยโอเคนะครับ ถึงจะ ไม่งามมากก็ถือว่า ขอให้มันรอดนะครับเดี๋ยวมันถึงระดับหนึ่งเดี๋ยวมันพุ่งเอง นี่ต้นงิ้ว งิ้วป่า นะครับพยุงเวียดนาม นู้นอีกสองต้นนะครับ มืดหน่อยนะฮะ แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นพยอมนะครับเนี่ยพยอมสวยนะครับ อยู่ใกล้ขี้เหล็กเดี๋ยวต้องมาเอาขี้เหล็กออก ผมเห็นต้นผักหวานแวบๆนี่ครับผักหวาน อยู่ใน กอของต้นแดง นะครับผักหวานป่า ต้นแดงต้นนี้ก็ไฟไหม้นะครับแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่ แล้วก็เอาเม็ดผักหวานป่ามาเสียบ นะครับ แต่ก่อนต้องไปกวาดใบไม้นะครับตอนนี้ไม่ได้กวาดละ เพราะว่ามัน ร่วงหล่น โอ้ต้นนี้เสียดายมากเลย ต้องขออภัยนะครับที่กล้องมันวนๆเวียนๆเนี่ย ไม้ป่านะครับเนี่ยตาย มันคงจะ ไปเจอดินดาน ดินแข็ง แล้วก็อยู่ใต้ร่มของขี้เหล็กด้วยตายเลยเสียดายมาก มาตรงนี้ก็ เป็นต้นแดงนะครับต้นนี้ต้นแดง ตอนนี้เป็นต้นซึกเก่าต้นซึกตายแล้ว ตรงนี้เป็นประดู่ อยู่กับไผ่แล้วก็มี ยางนาต้นนี้ขุดล้อมมานะครับผมขุดล้อมมา ก็สวยนะครับ มันคงจะได้แสงได้อากาศนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากจบไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ พามาชมต้นไผ่แล้วก็ต้นอัปเดตต้น พยุงเวียดนามนะครับ ซึ่งจริงๆในสวนนี้เราก็ปลูกไว้เยอะนะครับพยุงเวียดนามก็มันผสมปนเปกันไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ถ้าคลิปนี้ไม่ smooth หรือว่าไม่ ดูแล้วไม่สบายตาต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมไม่มีไม้กันสั่นก็ถือกล้องมันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับพูดผิดพูดถูกนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันสดๆนะครับผม ครับสวัสดีครับผม